วันนี้อ่านเรื่องอะไรกันดีลูก
นี่ สวัสดีค่ะ
มาเรื่องสวัสดีแล้วกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
เร็วน้องอลันยังไม่ยอมสวัสดีน้องอลินก็ยังไม่ค่อยยอมสวัสดีนะคะเดี๋ยวคุณพ่อจะสอนให้นะคะ มาแล้วอลันมาแล้ว สวัสดี สวัสดีสวัสดีหนูจ๋ายามเมื่อพบหน้าหนูเอ่ยคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ กลับมานี่ครับนักเรียน
นักเรียน
นักเรียน
นักเรียน นักเรียน
นักเรียน นักเรียนหญิงก่อนนักเรียนหญิงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเมื่อเจอผู้ใหญ่ ยกมือขึ้นไหว้พร้อมส่งเสียงใสว่าสวัสดีครับ สวัส
สวัสดีครับ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะทำไมคะออดอ้อนออดอ้อนเงี้ยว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  มาดูพร้อมกันมาดูพร้อมกัน สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้เฝ้าดูแลเลี้ยงดูหนูมาอย่างดี